เดี๋ยวคืนนี้ออกล่าเลยนี่กวางเหลียวหลังของอาจารย์ เฮ้ยเอามาแล้วสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับอาจารย์เก๋พารวย นี่วันนี้ตำหนักใหม่ของผมเองเนี่ยโอ้แน่นอนที่สุดเลยเนี่ยลูกค้าเข้าน้อยใจเบิร์ดที่หมายเลยให้ตังค์ผมมา300บอกพี่ผมอยากได้ตำหนักเวอร์ๆเลยให้ตังค์มา300ไอ้คิดดูเลยดูพี่มาให้ตังค์มา300
โอ้300ก็บุญเลยพี่ผมไม่ได้สักบาทไปทำตัวเถาเนี่ย
รายการพวกมึงสองคนไอ้เหี้ยตัวแบบโอ้โหใช้ตังค์เยอะที่หมายเลยไปทิ้ง 2,000 กว่าบาทแล้วมึงให้ตังค์มา300
2,000อะไรพี่พูดอะไรเดี๋ยวนี้เหลือแหละ150 250ไม่เกิน300เทปนึงอ่ะเฮ้ย
50
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจืดน้ำเต้า
หลบ
น้ำเต้าเอาไว้ทำไม
น้ำเต้าเอาไว้หลบเสือกับไก่
น้ำเต้า อันนี้เอาไว้ในป่าได้
เอาทำไมฮะ
เอาหลบเสือไก่ไงเวลาเดินป่าไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันไม่ใช้ทำอะไร
เวลามันออกกุ้งมาเราก็จะต้องหลบไปลงปู
เออ อ๋อลงปูเสร็จปุ๊บมันออกปุ๊บเราไปยัดตรงนี้
เอ้ยไม่เอาจริง พูดถึงอะไรเนี่ย
น้ำเต้าปูป่า
เอ้ยไม่เอากันมันไม่เอาเก็บไว้หลบหลบหลบนี่นี่ตรงนี้นี่
ผม เฮ้ยเฮ้ยพื้นที่โฆษณา สามารถติดต่อได้
เออ
ทาง inbox นะจ๊ะ
เอาเลยตรงนี้
อุ้ย
แล้วแต่
อาจารย์นี่เตาอะไร
เตาอังยี่
เฮ้ยแต่อังโล
เอออยากรู้แรงหยิบอ่ะ
เฮ้ย เห็นพับอยากมีเรื่องเลยอาจารย์
เออโอ้ยเฉียวดิ
นี่ไง
อ้าวมึงอยากเล่นนะ
เออ
หาเรื่องอีกแล้วหลบไปก่อนลูก
นี่อยากจะถามคำถามอาจารย์ซะเหลือเกิน
ยังไงฮะ
จังหวัดอะไรมีเรื่องบ่อย
อยุธยาเลย
ผิด
ทำไม
ชลบุรี
อ๋อชลบุรี
มันโดนมวลชนมวลไงแล้วก็ไอ้ขี้เถ้าเข้าตา
จังหวัดอะไรกัญชาเยอะ
บุรีรัมย์
ผิด
อะไร
สุพรรณบุรีนี่
จังหวัดอะไรขี้เหรอ
จังหวัดอะไรที่เหรอกรุงเทพ
ผิดเตียงใหม่
โอ้ยเพิ่งซื้อเลย
ใช่
จังหวัดอะไรนอนแล้วไม่สบาย
นนทบุรี
อ๋อทั้งนี่อ๋อนี่เตียงราย
จังหวัดอะไรรถเสีย
ก็กรุงเทพไปกะรถเนี่ยช่วงลงช่วงล่างพังหมดอะ
ผิด
อะไร
พังงา
โอ้ยนี่มาจากใต้เลยเนี่ย
ใช่
จังหวัดอะไรโหดที่สุด
ปัตตานีผิด
นี่เป็นไงเล่าตรักรักตรักรักตรักรักตูตรักรักตรักรักตรักรักรัก พอแล้วเหมือนหมดเลขสัตว์เดี๋ยวเลขเคลื่อน
กำลังมันเลย
จับเลขดีกว่า
จับเลขเลยพร้อมซะแล้ว
เออ อย่าพยายามอย่าบังพื้นที่โฆษณาผมนะ
ตอนนี้เลย
เอามารางวัลแรก
อ่ะอันนี้ดีกว่าอ่ะมาผมเป็นจานเก๋ให้
เออเอา
จานเก๋น่ะให้ไม่ถูกหลายงวดแล้ว
เอาเรียกอาจารย์คิดนะเฮ้ยอีกเกี่ยวทาแล้วเหมือนไหมเอาเยอะๆดิ เออพอแล้วไอ้เหี้ยแล้วใครจะกวาดเนี่ยชิบหาย ก็แก่เข้าก็แก่
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
สามตัวท้ายขอโปขอสามตัวท้ายหน่อย
จับตาสามตัวจับสูงสูงอ่ะสูงสูง
ไป
สูงอ่ะ9
อ่า
7
เออ
4
เออเฮ้ยสวยนะ อ่ะ
รางวัลต่อไป2ตัวท้าย
สองตัวท้ายมา
9 7
อ่า ไอ้
สวยงาม
ไอ้เหี้ยเทปนี้มันจะเดือดๆนะเนี่ย
เขียนเอง รางวัล3ตัวหน้าจากพ่อปู่เก็บเร่มีชื่อมี2 9
อ่า อ่า เอ้
8 สวยงามเมื่อไหร่จะหมดเนี่ยเมื่อยแล้ว
ย อ๋อเมื่อยแขน
2เมื่อยลิ้น2 9 8
เฮ้ยเอ้ย
มาเขาแล้วรางวัลเลขไขว้จากหลวงปู่คิดสูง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 2ตัวละตรงตรงสักทีก็
อ้าว เออ เออเออ
อาจารย์เก๋ก็ได้ตกงาน
เออเอา
7 9
เออ79
เฮ้ยสวยงามสรุปรางวัลเป็นแม่คิดได้เลยครับหลวงพ่อปู่เอาดีๆแล้วลูกครับหลวงพ่อปู่นี่ครับรางวัลเลขท้าย3ตัวท้าย9 7 4รางวัลต่อไป2ตัวท้าย9 7เฮ้ยรางวัลต่อไป3ตัวหน้า2 9 8เอ้ยมึงสลับ character หรือเปล่าไม่จริงรางวัลเลขควายจากหลวงพ่อคิด97แนะนำเลยพวกนี้9มา7มาเฮ้ย ดูดิ
อ่า
9 7 9 เออ
มึงอะอาจารย์
ถ้าเลือกอ่านซื้อได้อยู่ไหนลูก
ซื้อที่กองสลากพลัสครับลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายโอนไวจ่ายตึ๊บเลย
เฮ้ บอกเลยนะ
เป็นไง
อาจารย์จะให้ตกงานแน่ๆ
ดีแล้วยายกูไปทำอย่างอื่นเมื่อให้กูไปแดกของดีๆบ้างให้กูไปถลุงเงินเพจบ้างไอ้สัตว์ให้กูแต่อยู่แต่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
พาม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 